ครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็นำเหรียญนะครับท้าวมหาพรหมนะครับ ก็เคยลงเป็นประวัติเป็นข้อมูลไว้แล้วนะครับจำนวนอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงนะครับท้าวมหาพรหมเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์มหาปราบแห่งยุคของวัดพุทธโมกพลารามอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับผมนะครับ ก็ดูนะครับก็ถือมีดถือจักรถือกระบองนะครับ นั่งนะครับ นี่นะครับเป็นมหาปราบนะครับ แล้วก็เป็น อัตลักษณ์นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของพุทธโมกคือรวมแร่นะครับ ทุกอย่างเป็นรวมแร่หมดนะครับ นี่ก็ทองทิพย์นะครับ ก็มีมวลสารรวมแร่ไม่มีนะครับ เพราะว่าก็มีเป็นชนวนมวลสารรวมแร่ไปเหมือนกัน แต่ว่าแก่เป็นทองเหลือง นะครับ แล้วก็นะครับเป็นงานสองสองชิ้นประกบกันนะครับ โดยนะครับเราดูดีๆนะครับว่าแบบนี้นะครับก็สวยนะครับสวยลักษณะนะครับ แล้วก็เป็นมหาปราบคำว่ามหาปราบแห่งยุคนะครับ ก็ดูสิครับโอ้โหถ้าเป็นคนเรานะครับสีหน้านะครับ ถือแบบนี้ก็คิดว่ายังไงอะก็ก็ลองคิดกันเองนะครับ และอีกเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับคำว่ามหาปราบคือสามารถที่จะเข้าไปในป่าในดงในเขานะครับ ที่ ลี้ลับนะครับ ที่ อะไรก็ตามนะครับ ที่ว่าเป็น ที่มีอมนุษย์เยอะนะครับ นี่เลยนะครับ มหาปราบนะครับ เป็นมหาปราบแห่งยุคนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ เป็นงานสองชิ้นประกบกันนะครับ โดยนะครับ รุ่นนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นชนะมารนะครับนะครับ แกะพิมพ์มาตั้งแต่ปี ปราบมารนะครับ หลวงพ่อจารย์นี่นี่นี่ครับผม แล้วก็คนที่พุทธศิลป์คือคุณพลพุทธศิลป์นะครับจำนวนก็นะครับ มีประวัติลงไว้อยู่นะครับ ผมได้ลงไว้แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นำมาเจาะลึกให้ฟังนะครับว่า ลักษณะพุทธศิลป์นะครับ การแกะการอะไรงดงามมากนะครับ มียักษ์มีเขี้ยวอ่า เป็นหน้ายักษ์ครับเขี้ยวนะครับ สีหน้านะครับ ก็ดูนะครับนะครับ เป็นนะครับ ด้านหลังอาจจะเป็นเท้าเท้าจตุโลกบาลนะครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อบอกเป็นท้าวมหาพรหมนะครับนะครับ ผมเป็นท้าวมหาพรหมเป็นมหาปราบอีกรุ่นหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้จักในสายพุทธโมกนะครับ ใครที่ เดินทางไปบ่อยนะ ไปแล้วโดนผีอำนะครับ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนโดนอำบางคนก็เห็นนั่นเห็นนี่ รุ่นนี้นะครับ เพราะตอนนี้กำลัง ราคาก็ผมว่าคนไม่ค่อยนิยมเนาะคนไม่ค่อยรู้จัก แต่ถามว่าผม เข้าป่านะ เข้าป่าน้ำหนาวนี่คือมีประวัตินะแม่จิ๊บเอาไปด้วยนะครับ ผมแขวนไปด้วยแล้วก็ยอดขุนพลนะครับ ยอดขุนพลขาดไม่ได้นะครับ เข้าป่านะครับ แล้วก็มีองค์นี้นะครับ เป็นมหาปราบอีกรุ่นหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ ต้องแขวนนะครับ เวลาไปหามาหาไปศาลที่ลี้ลับหรือว่าไปไหนนะครับนะครับ แขวนไว้นะครับ เพราะว่า คนที่บางคนธาตุขันธ์นะครับแล้วก็ฐานจิตฐานใจไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นมหาปราบแห่งยุคนะครับ ปราบจริง ๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับว่า ยังไงครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ มีหน้ายักษ์นะครับ แล้วก็มีหน้าธรรมดาด้านหลังนะครับน่าจะเป็นหน้ายักษ์หมดเลยนะครับ หน้ายักษ์สีหน้าโอ้โหนะครับดูเองนะครับนะครับ ขึ้นชื่อว่าพิมพ์มหาปราบนะครับ ก็จะดุ นะครับมหาดุเลือดพล่านนะครับ ก็คือว่า เป็นสายบู๊ครับผมนะครับผมใครที่มองวัตถุมงคลที่ราคาเบาๆนะครับรุ่นนี้ครับแนะนำนะครับน้ำหนักกำลังดีนะครับน้ำหนักกำลังดีมีหลายเนื้อนะครับคำว่าเนื้อก็มีการประกอบกันก็มีทองทิพย์แล้วก็มี ทองแดงนะครับก็เป็นรวมแร่หมดแหละครับผมแต่ว่ามันจะแก่นั่นแก่นี่เท่านั้นเองนะครับเอาเป็นว่านะครับมาแนะนำให้รับชมรับฟังนะครับก็ด้านหลังก็เป็นยันนะครับนี่ ครับที่เขาทำสองชิ้นประกอบกันเขาต้องการยันเฉยๆนะครับต้องการยันครับเพื่อนะครับแต่เป็นงานที่สองชิ้นประกบก็เลยดูลักษณะเหมือนใหญ่นะครับจริงๆนะองค์ถ้าเป็นรูปหล่อเลยองค์ก็จะ น้ำหนักกลางดีนะครับแต่ว่านี่คือเป็นสองสององค์สองสองงานสองชิ้นประกบกันนะครับพุทธศิลป์ถือว่างดงามนะครับคนไม่ค่อยรู้นะในสายหลวงพ่อนะ คนมองข้ามกันมากเห็นแล้วไม่ค่อยนั่นกันผมยังชอบเลยนะรุ่นนี้นะเพราะว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ มหาปราบแห่งยุคนะครับในสายพุทธโมกพลารามอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ สามารถ แขวนองค์เดียวนะครับไปได้ ทั่วไทยนะครับนี่มหาปราบเลยนะครับนะครับมาเล่าสู่กันฟังครับหรือว่าใครจะไปปรับภพปรับภูมิปรับฮวงจุ้ยที่มีสิ่งไม่ดีนะครับผมแนะนำรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เลยนะครับไปแขวนเดี่ยมไว้แขวนหน้าบ้านหรือว่าบนหิ้งนะแขวนไว้นะครับอาราธนาหน้าบ้านนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์มหาปราบนะครับคำว่ามหาปราบเราก็คงจะเข้าใจนะครับคำว่าปราบคืออะไรนะครับนี่นะครับสิ่งที่ไม่ดีไม่อ่าเป็นพวกอมนุษย์หรือว่าเป็นเทวดาที่มิจฉามิถิทิฏฐินะโอ้โหนี่นะครับผมแนะนำเลยนะครับนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่คนไม่ค่อย ที่คนมองข้ามกันนะครับวันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ